เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้ไหมคะ เราเป็นแม่บ้านเราก็ทำอาหารบ่อย สับกระเทียม หั่นต้นหอม ปอกหอมแดง กลิ่นมันก็จะติดอยู่ที่มือ ต่อให้เราล้างน้ำยาล้างมือแล้วเนี่ย มันก็ยังมีกลิ่นอยู่เลยนะคะ เจ๊ปานมีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะทำให้มือเรากลิ่นกระเทียมหอมหายไปนะคะ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานก็จะเอา เอ่อกากกาแฟนะคะ เป็นกากกาแฟโบราณก็ได้นะคะ อันนี้กากกาแฟสด เราก็จะเอามาถูมือ ถูให้ทั่วเลยนะคะ กาแฟเขามีสรรพคุณดับกลิ่นได้ ทาเยอะๆเลยค่ะ ล้างให้สะอาด แล้วเราก็ เอามา ล้างน้ำนะคะ ล้างด้วยน้ำยาล้างมือ อีกรอบหนึ่งนะคะ อืม กลิ่นหายเลย เป็นเคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ราคาไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลยแค่กากกาแฟนะคะ ที่ทิ้งแล้วเอามาล้างมือได้ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายมีประโยชน์ใช้แค่กากกาแฟเอง ติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ เพื่อนๆสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ